รสชาติที่หายไป จะกลับคืนสู่คนไทย ภูมิปัญญาคนไทย อยู่ในใจไม่เคยลืม
สวัสดีครับหลักสมรรถรักษ์จากห้องอาหารรื่นรมโดยโรงแรมเลิศนิมิตครับสำหรับเมนูในวันนี้ที่เราขอนำเสนอก็คือเป็นหมกลาบปลาตองทำไมถึงเป็นหมกลาบปลาตองใช่ไหมครับนั่นก็เพราะว่าปลาตองเนี่ยเป็นปลาประจำจังหวัดชัยภูมิสามารถจับได้ที่บึงละหารปลาประเภทนี้ไม่สามารถเป็นปลาที่เลี้ยงในกระชังได้ต้องใช้ปลาที่อยู่ในธรรมชาตินั่นคือที่บึงละหารนั่นเองนอกจากนี้กระบวนการปรุงของคนพื้นถิ่นจังหวัดชัยภูมิอย่างแรกนะครับเขาบอกว่าปลาตองเนี่ยทำกับลาบอร่อยที่สุดเพราะจะได้ลาบที่หวานโดยไม่มีน้ำตาลเพราะปลาตองเนี่ยเป็นปลาที่มีความหวานในตัว นอกจากนี้เนื้อของปลาตองเนี่ยยังมีส่วนผสมของ dark meat ซึ่งเป็นเนื้อปลาน้ำจืดที่มีสีเข้มกว่าปลาน้ำจืดชนิดอื่นซึ่งเขาก็เชื่อว่ามีธาตุเหล็กเยอะนั่นเองนอกจากนี้การทำลาบปลาตองเราก็จะมีการใช้ของสมุนไพรต่างๆซึ่งดีต่อสุขภาพว่าจะเป็นพริกจากจัตุรัสหรือเครื่องปรุงต่างๆซึ่งหาได้จังหวัดชัยภูมิและมีมาตรฐานอาหารที่ปลอดสารเคมี และสิ่งสุดท้ายจริงๆนั่นก็คือการปรุงอาหารนอกจากลาบแล้วนะครับเขายังมีเรื่องกันเขาเล่าว่าว่าการทำลาบปลาตองที่อร่อยนั้นจะต้องใช้ในการหมกแล้วก็ย่างด้วยไฟที่อ่อนในเวลาประมาณสามสิบนาทีจึงจะได้เป็นสุดยอดเมนูหมกลาบปลาตองซึ่งถือว่าเป็นเมนูที่ต้องใช้เวลานานในการได้รับประทานและตรงข้ามกับเวลาปัจจุบันที่คนเราจะรีบในการใช้ชีวิตนั่นเองนะครับซึ่งเมนูนี้อาจจะเรียกว่า slow life และเป็นเมนูพื้นถิ่นอยากให้ลองสัมผัสนั่นเองครับ สำหรับกระบวนการปรุงของหมกลาบปลาตองนะครับในวันนี้ผมก็มีทีมงานนะครับนั่นก็คือเชฟโจ้ของเรานั่นเองนะครับจะมานำเสนอวิธีการปรุงอาหารในวันนี้นั่นเองครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา ทำหมกลาบปลาตองกันค่ะ ส่วนวัตถุดิบของเราก็มีพระเอกของเราก็คือเนื้อปลาตองสด เนื้อปลาตองสดของเรามันจะมีสีแดงค่ะ ส่วนสมุนไพรของเราจะมีห้าอย่าง มีข่า มีหอมยี่หร่า แล้วก็ผักอีออมบ้านเราค่ะ อันนี้หอมแดงค่ะ ข้าวคั่ว เกลือ พริกป่น พริกแดงจินดา น้ำมะนาว น้ำปลาของเราค่ะ
สำหรับของการปรุงอาหารนะครับเราจะเริ่มต้นจากการนำปลาตองมาแล่นะครับแล้วเอาก้างออกให้เรียบร้อยเราจะใช้แต่เนื้อปลาตองตัวนี้ซึ่งเนื้อปลาตองของจานนี้เราจะใช้ทั้งหมดแปดสิบกรัมนะครับแปดสิบกรัมตัวนี้เราจะนำมาคลุกแล้วก็ตีเพื่อให้เนื้อมันมีความนุ่มความเหนียวสำหรับการทำลาบปลาตองและนำไปการหมก และหลังจากนั้นเราจะนำเครื่องสมุนไพรที่เราได้เตรียมเอาไว้ทั้งหมดมาใส่ไว้ด้วยกันว่าจะเป็นข่ายี่หร่าสะระแหน่หอมแดงรวมถึงพริกและพริกของที่จัตุรัสนั่นเองไม่ว่าจะเป็นข่าหรือยี่หร่าหรือสะระแหน่นี้จะมีคุณสมบัติและสรรพคุณในการช่วยขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ หอมแดงช่วยในการลดระดับน้ำตาลในกระแสเลือด และเครื่องปรุงอีกหลายๆชนิด ซึ่งถือเป็นเครื่องปรุงที่หาได้ในพื้นถิ่น และมีประโยชน์ต่อร่างกาย ต้องเรียกได้ว่ากินมากก็มีประโยชน์มาก หากป่วยก็ได้รักษาอาการ หากร่างกายดีอยู่แล้ว ก็เรียกว่าเสริมภูมิคุ้มกันนั่นเองครับ ตอนนี้ใส่น้ำปลานะครับ เพื่อให้เข้ากันก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่อีกหนึ่งเครื่องปรุงนะครับ นั่นก็คือน้ำมะนาวนะครับสำหรับรสชาติคนอีสานนะครับ น้ำปลาและมะนาวนี่เป็นของที่ต้องเรียกว่าพลาดไม่ได้เลยทีเดียวนั่นเอง และสิ่งสุดท้ายที่จะทำให้รสชาติเติมเต็ม นั่นก็คือรสชาติคนอีสานซึ่งเรียกว่าพริก ซึ่งวันนี้เราก็มีพริกที่ได้จากพื้นที่ของอำเภอจตุรัสมาด้วยนั่นเองครับ เนื้อปลาตองตอนนี้ที่มีการนวดและคลุกวัตถุดิบเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะนำไปทำการหมก ซึ่งใบตองที่เราเตรียมเอาไว้ก็จะเป็นใบตองที่ผ่านการย่างมาแล้ว ใบตองที่ผ่านการย่างมาแล้ว จะมีความคงรูปสามารถในการห่ออาหารและวัตถุดิบต่างๆได้นั่นเอง ทางนี้ในการของการหมกก็จะต้องมีการกลับด้านของใบตอง และตัวเนื้อของใบตองเป็นระยะระยะ เพื่อให้มีความสุกและความร้อนอย่างทั่วถึง อันนี้เราจะขี้ดูกันนะครับว่าปลาตองที่เรานำมาหมกไหมสุกไหมนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าสุกดีเรียบร้อยนั่นเองนะครับ และนี่นะครับก็คือหมกลาบปลาตองที่ปรุงเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งก็จะมีสัมผัสนะครับและรสชาติของเนื้อปลาตองนะครับ พร้อมทั้งกลิ่นนะครับจากเตาถ่านและใบตองที่เรียกได้ว่าเป็นกลิ่นและรสชาติที่อร่อยนั่นเองครับ และนี่คือหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่น รสชาติที่หายไปหมกลาบปลาตอง จังหวัดชัยภูมิครับ
รสชาติที่หายไป จะกลับคืนสู่คนไทย ภูมิปัญญาคนไทย อยู่ในใจไม่เคยลืม